เติมของหนึ่งรถครับ hx50 ของตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ยังอยู่บนรถยังไม่ได้เอาลง มี ar50 อยู่ประมาณ 50 ลูกนะครับ แล้วก็มี hx50 ด้วย อันนี้ของสวยนะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู แกะ หยิบไอ้นี่ให้หน่อยดิ หยิบของให้หน่อย ขึ้นไปข้างบนอะขึ้นไป หยิบไอ้ข้างในอะอะไรลูกไหนก็ได้ ลูกนึง ของสวยอยู่ล็อตนี้มาคัดสดๆมา หยิบมาลูกไหนก็ได้ เออ วางอะวางนี่ วางนี่นี่เบอร์นี้อันนี้ก็ได้ อันนี้เป็น ar50 อันนี้เก่านอกนะครับ สวยอยู่ เดี๋ยวถอดโครงหลังนะครับ แล้วก็ล้าง เช็คระบบทางเดินน้ำมันใหม่ สวยอยู่ hx50 ก็สวยครับชุดนี้คัดปากคัดอะไรมาหมดแล้ว แผ่นเพจอะไรมีครบหมดนะครับไอ้แกหยิบมาสักลูกดิ ลูกนี่นี่ลูกไหน นี่นี่มุมนี้หยิบนะ ลูกขาวนี่เออ นี่นี่นี่มึงดูนิ้วกูดิ นี่ เออ ลำบากอีกชีวิต ตอนยกขึ้นมันเบากว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> ลองมือหมุนไปดูดิ มือยกขึ้นทำไมมันต้องหอบ ของสวยอยู่นะครับ อันนี้แผ่นป้ายเพจมีครบ นี่นะ hx50 โอเค เดี๋ยวลงก่อน อะไรกินอิ่ม อะไรกินอิ่ม หมาดึกก็เลยเห่า หมา ไม่เคยเห็นคนหล่ออย่างนั้น เฮ้ย คืนนี้จะได้นอนกี่โมง หมากัดต้องไปหาหมออีก
นี่กินในตัวผู้น้อยเข้าใกล้ได้
อืม